เอาละครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม Black Clover M นะทุกคน เออ ก็ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าตู้ตัวละครใหม่ทั้ง สี่ ตัว เราควรเปิดตัวไหน อ่า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตู้ตัวละครเหล่านี้ มันควรที่จะเปิดตัวไหนก่อนเป็นอันดับแรกนะทุกคน อ่า เริ่มจาก List มันเป็น Attacker สีเขียว ไลอาเป็น Attacker สีเขียวเหมือนกัน ฟาน่าเป็น Attacker สีฟ้า เวสโตเป็น Defender สีแดงกะในส่วนนี้ก็มันเป็น Attacker สามตัวแล้วก็แท้งหนึ่งตัวเนาะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่ได้อยากได้แท้งดีๆ ก็ตัดออกไปได้เลย แต่ ในตู้กาชานี้ผมคิดว่ามันแปลกๆอยู่ก็คือ ยามิมันยังไม่ได้ลงตู้นี้นะ อ่า หากใครอยากจะสุ่มอะรอรอ รอตู้ของยามิมันหมดก่อนดีหรือเปล่า เผื่อมันจะเอายามิเข้ามาในตู้นี้ด้วย อ่า อันนี้ในข้อมูลในส่วนตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะ หรือว่าต้องรอตู้มันออกออกไปทั้งหมดก่อน แล้วมันถึงจะเอายามิแล้วก็เอาลิสกับเวโตนี่เข้ามา อ่า มาในเรื่องการตู้ไหนที่น่าเปิดนะ ผม จะให้ตู้ลิสกับไลอาเป็นตู้ที่น่าเปิดที่สุด เพราะว่า เพราะว่านะ ลิสกับไลอา ลิสสามารถเอาไปลง พี วี พี ได้ อืม แน่นอน มันสามารถเอาลงเอาไปลง พี วี พี ได้อยู่แล้วเนาะ ก็คือตัวละครตัวนี้ damage แบบเบิ่มๆ skill หมู่แบบ โหดๆเลย
白夜の魔眼の当主、リヒトだ。
อ่า ก็เป็น damage หมู่ skill skill สองก็จะเป็นแส้เนาะ skill นี้ไม่สนการป้องกัน นี่โจมตีทะลุการป้องกัน ไอคนที่แบบว่า ซึ่ง meta ตอนเนี้ย มันจะเป็น meta นี้ใช่ไหม เป็นมาร์สโลตัสแล้วก็ ยามิ แล้วก็ ไอมิโมซ่าเนาะ ก็การมาของลิสเนี่ย คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวมาร์สอีกต่อไปแล้ว ก็คือ ตีเข้าแบบเจ็บๆอะและอัตราคีเด้งขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า สังเกตได้ว่าไอ้ทะลุเกราะป้องกันก็คือสร้างความเสียหายโดยไม่สน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันศัตรู ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันเยอะอยู่นะ มันไม่ถือว่าน้อย ซึ่งตัวละครตัวนี้แน่นอนว่ามันจะมาอยู่ใน meta พี วี พี อย่างแน่นอน มั่นใจแน่นอนเลย เพราะว่ามันเป็นธรรมดาเนาะ อย่างเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอะการมาของลิสในช่วงแรกอะมันอยู่ไอ้ พี วี พี แน่นอนอยู่แล้ว แต่มันจะไปโดนโนเอลตบเอา อ่า ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ ไลอา อ่า
めんどくせえ。
อ่าไลอาจะเป็นตัวละครสายคัดลอก debuff นะ ในส่วนตรงนี้ไลอาไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปเล่น พี วี พี สักเท่าไหร่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาไปเล่นด้วยไม่ได้นะ เอาไปเล่นด้วยได้เหมือนกัน แต่ไม่เหมาะกับสำหรับเอาไปกด auto เนาะ เหมาะสำหรับแบบเราไปกดเล่นเองมากกว่า ตัวละครตัวนี้มันจะค่อนข้างเก่งเลย เพราะว่ามันสามารถคัดลอก buff ของศัตรูได้เนาะ แล้วก็ไอ้ skill ultimate ประสานเนี่ย ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย การเข้ามาเนี่ยแม่งโคตรแรงเลย เออ แล้วแม่งคืออะไรรู้ไหมแม่งเป็น ulti หมู่ ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอะคือมามันมาแรกๆอะมันติด bug นะ ไอ้ skill ultimate เนี่ย คือแม่งยิงทีแม่งตายห่าเกือบทั้งทีมอะ เออ เนี่ย แล้วดูผลเอฟเฟกของ skill ประสานนะมาบอกทำให้ผล buff ที่คัดลอกมาจากศัตรู อ่า ให้ผลที่คัดลอกจากศัตรูมา แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังเวทขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบมึงโดนเจ็บๆแน่นอนนะไอ้ skill ultimate อะ เออ ตัวละครตัวนี้ไม่จริงอยู่ที่ว่าไม่ได้เก่งในโหมด พี วี พี นะ แต่มีแต่เป็นตัวละครที่เป็นกลไกสำคัญในการลงหอคอยอย่างแน่นอน อ่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหอคอยคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า หอคอยก็คือนี่ โถงแห่งภาพลวงตา ผมเรียกเป็นหอคอยเนาะ ก็ในหอคอยชั้นไอชั้นเนี้ย แน่นอนว่าบอสมันค่อนข้างเก่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ไลอาจะมีส่วนช่วยในการที่แบบว่าช่วยคัดลอก skill ของบอสที่แบบมันได้ buff โกงๆมา แล้วก็มาซัดคืน ผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมเคยดูใน YouTube ของ Channel ของญี่ปุ่น ไลอามันไปก๊อปปี้ของมอนใน map มานี่แหละ แล้วแม่ง burst ทีอะแม่ง burst เป็นสิบล้านอะคือมอนนี่แม่งตายห่าเลยอะซึ่งไลอานี่เป็นตัวละครที่น่าเปิดมากๆ อ่ะ ผมเลยเชียร์ให้เปิดตู้นี้มากกว่านะสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะเปิดตัวละครมาใช้งานจริงๆ แต่ในกรณีของใครที่เป็นสายฟรีแล้วมีเพชรประมาณ ห้าพัน หรือว่า สี่พัน เนี่ย ผมไม่แนะนำให้เปิดเนาะ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ในการเปิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ระดับ เอส เอส อาร์ มาสักตัวเลยเนี่ย คุณจะท้ออย่างแน่นอน ผมมั่นใจ อ่ะ อย่างผมเนี่ย ผมสุ่มกาชาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ โลเนาะ ผมได้ไลอามาพร้อมกับการ์ดเนาะ อ่านี้ ให้ดูเลย
おい小僧、出番だ。
อ่า ใน ไอคลิปกาชามันมีปัญหานะ ผมไม่สามารถเอามาลงให้ดูได้
めんどくせえ。
อ่า หนึ่งร้อยสิบ โลของผมเนี่ย ผมได้ไลอามาพร้อมกับการ์ดประจำตัว แล้วก็ได้ list
白夜の魔眼の当主
อ่า
リヒトだ。
list นี้ผมได้แค่ตัวอย่างเดียวนะ จะไม่ได้ประจำตัวมา แล้วตัวสุดท้ายผมจะได้ นี่ เป็นโลตัส อ่าผมได้เป็นโลตัสขึ้นหนึ่งดาวมาเนาะก็เท่ากับว่าผมได้ เอส เอส อาร์ มาเพียงแค่สามตัวกับหน้าการ์ด skill อีกหนึ่งใบ อ่าซึ่งอันนี้ในกรณีของหนึ่งร้อยสิบ roll เนาะถ้าเกิดว่าใครที่มีน้อยกว่านั้นนะถ้าเอามาสุ่มนะมันไม่คุ้มแน่นอนคุณจะแบบว่าอาจจะท้อเลยอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะส่วนตู้นี้ ตู้นี้ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใช่สายเปย์ก็ไม่แนะนำให้เปิดเนาะเพราะว่าฟาน่าเนี่ยเรามีตัวละครที่เป็นยามิฟ้ากันอยู่แล้วซึ่งสามารถใช้แทนได้แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนเวสเตลเป็นสายแทงแน่นอนว่ามันเป็นตัวแทงที่แบบตีดูดเลือดได้ความโกงของมันมันมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะสามารถดึงศักยภาพของมันออกมาได้หรือเปล่า มันเป็นแท้งสีแดง อ่า ก็คือแบบมันตีดูดเลือดดูดเลือดแต่อาจจะไม่ได้ดูดแรงอะไรมากต้องไปใส่เซตสำหรับดูดเลือดโดยเฉพาะคิดว่าถ้าเกิดใส่เซตดูดเลือดมันจะแบบทำให้เรายืนได้นานยิ่งขึ้นเนาะ ก็สำหรับตู้นี้ก็ไม่แนะนำให้สายฟรีเปิดเด็ดขาดนะถ้าจะเปิดอะไปเปิดตู้ไลอาร์กับลิสดีกว่าไอ้สองตัวละครนี้ยังมีประโยชน์ในการได้ใช้เนาะลิสก็ลง พี วี พี ได้ไลอาร์ก็ได้ทั้ง พี วี พี กับลงไต่หอคอยเนาะ ก็ลิสนี่ก็ใช้ได้ใช้ผ่านด่านก็ได้นะเพราะว่า damage ไม่ใช่กิกี้นะครับการตีเข้าไอ้ skill ป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ไม่ได้กิกี้ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับตู้นี้ตู้นี้จะเป็นฟาน่ามันจะเป็นตัว skill แบบ debuff ด้วยเนาะมันจะติดสถานะไฟไหม้กับศัตรู อ่ะก็โอเคสำหรับ รายละเอียดของตู้ไหนที่ควรเปิดสำหรับสายฟรีเนาะก็อย่างว่านะถ้าเกิดมีประมาณ ห้าพัน หรือว่า สี่พัน ที่ผมไม่แนะนำให้เปิดเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดแล้วไม่ได้คุณอาจจะรู้สึกท้ออย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้อะเนาะโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ